หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยกับผมแอดมิน Sir-Oh หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกันครับ วันนี้มันก็มีหลากหลายเรื่องราวที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีการเร่งการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับ3มิดฟิลด์คนสำคัญของทีมเรา ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางไรอันกราเวนแบร์กโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์เพื่อเป็นการกันท่าความสนใจจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอีกแล้วครับท่านที่พยายามจะตามเกี่ยวพาราสีพวกเขาอยู่ และอีกหนึ่งประเด็นที่ก็น่าสนใจเกี่ยวข้องกับโอกาสการย้ายกลับมาร่วมทีมของเราอีกหนึ่งคำรบของตัวฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลที่ในตอนนี้ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าแต่มันก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่อาจจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยากแม้ว่ามันจะไม่ถึงขั้นที่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ก็ตามที ส่วนกรณีเกี่ยวกับอนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ปัจจุบันก็เรียกได้ว่าแขวนอยู่บนเส้นด้าย หลังจากเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เรียกได้ว่าตกลงไปอย่างน่าใจหายหากไปเปรียบเทียบกับผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่นำทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่จากสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะมีโอกาสที่เขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งก่อนช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ แล้วมันก็มีรายชื่อของแคนดิเดตกุนซือที่เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดขึ้นมาถึง 3 คนเลยทีเดียว ที่อาจจะได้ก้าวเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรา เพื่อรับเผือกร้อนต่อจากเขาไป ซึ่งแต่ละรายชื่อก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียว ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยครับเพื่อนๆ กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรรดานักเตะแกนหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางของทีมเรา เมื่อผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ หากแต่เป็นตัวของทางเรวิส สตีลนักข่าวคนดังจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษ ที่มีการออกมาเปิดเผยระหว่างการที่เขาไปเขียนคอลัมน์ Liverpool Confidential และหนึ่งในประเด็นที่เขาถูกแฟนบอลสอบถามกันเข้าไปก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะทั้ง 3 คนดังกล่าวข้างต้น ซึ่งตัวของทางสตีลก็ยืนยันว่าในตอนนี้ผู้บริหารของทีมเราที่นำโดยตัวของทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบัน และในรายของทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอล ให้ความสำคัญอย่างมากในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งตัวของทางโซบอสไลกราเวนแบร์และแม็กอาริสเตอร์เพื่อหวังจะให้พวกเขาเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีมเราต่อไปในระยะยาวสำหรับการสร้างทีมขึ้นมาใหม่นั่นเอง ทุกคนยังคงอยู่ในแผนการทำทีมของทางลิเวอร์พูลนะ สตีลระบุ มันไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปมากกว่านี้อีกแล้ว หลังจากพวกเขาทั้งหมดย้ายเข้ามาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2023 แล้วมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นแล้วว่า พวกเขามีคุณค่าต่อทีมมากมายขนาดไหนกัน ในตอนนี้เอเย่นต์ส่วนตัวของพวกเขาทั้ง 3 คนก็มีการแจ้งความประสงค์ให้สโมสรได้รับทราบแล้วว่า พวกเขาต่างก็ต้องการสัญญาที่มีมูลค่ามากขึ้นกว่าในปัจจุบัน ผมเองก็มีโอกาสได้สอบถามกับตัวของทางไรอันกราเวนแบร์กเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนที่เขาขึ้นอยู่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางเรอัลมาดริดแต่เจ้าตัวพยายามเลือกจะเลี่ยงการตอบคำถาม ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องจัดการสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องสัญญาของพวกเขาทั้ง 3 คน เพราะรู้ดีว่าเรอัลมาดริดและรวมถึงอีกหลายสโมสรในทวีปยุโรปนั้นจ้องพวกเขาอยู่ตาเป็นมัด พวกเขาจะเริ่มมีการแสดงความสนใจเข้ามาอย่างแน่นอน หากทางลิเวอร์พูลไม่เร่งดำเนินการในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆเราก็มีการเปิดประเด็นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดาแกนหลักคนสำคัญในแผงกองกลางของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะถอยกลับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้างดีกว่า เพราะหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นปัญหาลากยาวมาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเขาเองก็มีข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น ก่อนหน้านี้ผู้บริหารของทีมเราก็มีการยื่นข้อเสนอขอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของเขาเองไปแล้วหลายครั้ง แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวของทางโคนาเต้ก็ยังตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวกลับมาทั้งหมด ล่าสุดก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาครับเพื่อนๆ แต่คราวนี้มันมาจากทาง Sky Sport สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ หลังจากพวกเขาชี้ชัดลงมาเลยว่าทางฝั่งของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับตัวของเขามาอย่างต่อเนื่องได้แสดงความประสงค์อย่างชัดเจนเลยว่า พวกเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวของทางโคนาเต้แม้แต่สตางค์แดงเดียว และโอกาสที่ตัวของทางนักเตะจะได้ย้ายไปร่วมถิ่นซานเตียโกเบนาบิวนั้น ก็ต้องเป็นในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัว ตอนที่เขาหมดสัญญากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเท่านั้น สกายสปอร์ตเข้าใจว่าเรอัลมาดริดต้องการเซ็นสัญญากับทางอิบราฮิมาโคนาเต้แบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้านะ รายงานข่าวระบุ โดยอนาคตของทางปะการังของทางลิเวอร์พูลรายนี้อาจจะไปเชื่อมโยงกับสถานการณ์ของทางมาร์คเกฮีกับทางคริสตัลพาเลซซึ่งเขาเองก็ถูกจับตาอยู่โดยทั้งทางเรอัลมาดริดและทางลิเวอร์พูลโดยเช่นเดียวกัน การย้ายทีมของโคนาเต้ในเดือนมกราคมนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ แต่หลังจากที่ทางเรอัลมาดริดมีการแสดงความสนใจในตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2025 ก่อนที่พวกเขาจะมีการคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมก่อนการแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ก็ถือเป็นจุดที่น่าตั้งข้อสังเกตว่าโคนาเต้เองอาจจะมีการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับพวกเขาได้ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ และจะเป็นการเจรจาสัญญาล่วงหน้าเพื่อรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไปเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบัน เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับออกมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง มาหนึ่งในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหาสำหรับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ ก็คือในตำแหน่งปีกซ้าย เพราะแม้จะมีทางโคดี้กักโปประจำการอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่มันขาดหายไปอย่างชัดเจนในการเล่นเกมรุกของทีมเราเลยก็คือ ปีกที่จะคอยเลี้ยงกินตัว มีการดึงตัวประกบออกไป และกล้าเล่นกล้าลุยกล้าที่จะเลี้ยงจี้เข้าใส่กองหลังของคู่แข่ง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันได้หายออกไปพร้อมกับการย้ายทีมของทางหลุยส์ ดิอาซที่อำลาสโมสรของเราและย้ายไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ซึ่งประเด็นเดียวกันนี้ทางผู้บริหารของสโมสรก็เล็งเห็นและหันมาให้ความสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าหนึ่งในคนที่ทางลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังอยู่ณเวลานี้ ก็คือในรายของทางแยนดิโอมองเดปีกดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรอาร์เบ ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมัน ปัจจุบันเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น แต่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เมื่อมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึง 7 ลูก จากการลงสนาม 11 นัดในทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป 4 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 3 แอสซิสต์จนทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรป ซึ่งนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้ว ก็ยังมีชื่อพัวพันกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซีอีกด้วย อย่างไรก็ตามจากการที่เขามีสไตล์การเล่นเป็นนักเตะที่เลี้ยงกินตัว มีความสามารถในการดวลกันแบบตัวต่อตัวกับคู่แข่ง และความเร็วที่หาตัวจับได้ยาก จึงตรงกับสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลกำลังมองหา จากสิ่งที่มันขาดหายไปจากการย้ายทีมของทางดิอาซดังกล่าวข้างต้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทีมของเราจึงมีการส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และรายงานที่ได้รับกลับมาจากทีมงานแมวมองดังกล่าวข้างต้นก็เป็นไปในเชิงบวก อย่างไรก็ตามค่าตัวในการย้ายทีมของเขาก็เป็นที่คาดหมายกันว่าจะไม่ต่ำกว่าตัวเลข 80 ล้านยูโร ซึ่งนั่นก็ถือว่าสูงทีเดียวสำหรับนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงเท่านี้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์ซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและต้องยอมรับข้อเท็จจริงกันเลยว่า นี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้ว หลังจากในตอนนี้หากนับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมของเราเลย และจะทำได้ก็เฉพาะในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น นั่นจึงหนีไม่พ้นการที่เขากลายมาเป็นแพะรับบาปในสายตาของแฟนบอลรวมไปถึงบรรดากูรูหลายต่อหลายท่าน และหนึ่งในคนที่คิดเช่นนั้น ก็คือตัวของทางดไวท์ ยอร์กอดีตดาวยิงระดับตำนานของทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อเขามีการชี้ชัดออกมาเลยว่าเวียร์ตซ์นี่แหละคือตัวปัญหาสำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตอย่างชัดแจ้งอเล็กซานเดอร์ อิซักสามารถลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าได้นะฮูโก เอเกติเก้ก็ขยับออกไปยืนเป็นตัวริมเส้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยอกล่าว แต่คุณไม่มีทางรู้เลยจนกว่าที่ทางอาร์เนอร์สล็อตจะมีการลองใช้งานพวกเขาลงเล่นร่วมกัน เขาอาจจะเดินไปตามแนวทางนั้นก็ได้ เหมือนที่ทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยค้นพบวิธีการที่ work กับการให้ตัวของผมเองลงเล่นจับคู่กับทางแอนดี้โค ปัญหาที่ลิเวอร์พูลกำลังประสบพบเจอในตอนนี้ก็คือตัวของทางฟลอเรียนเวียร์ตซ์นั่นแหละได้กลายมาเป็นตัวปัญหาของพวกเขา และน่าจะส่วนหนึ่งก็มาจากค่าตัวการย้ายทีมมหาศาลของเขาด้วย แต่สล็อตจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อในสัญชาตญาณว่าเอเกติเก้กับทางอิซักนั้นจะสามารถยิงประตูร่วมกันได้หรือไม่ เพราะทั้งคู่สามารถจะยิงได้อยู่แล้วในฐานะผู้เล่นเดี่ยวๆคนเดียว คุณจะต้องดูว่าถ้าเอาพวกเขามาลงเล่นร่วมกันนั้น พวกเขาอาจจะกลายมาเป็นภัยคุกคามที่น่าหวาดหวั่นสำหรับกองหลังของคู่แข่งก็ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอดีตนักเตะเก่าของเรา ที่เพิ่งจะอำลาสโมสรไปแบบสดๆร้อนๆในช่วงวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวในเบื้องต้น พร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนักเตะ หากเจ้าตัวมีโอกาสได้ลงสนามครบ 10 นัด แต่นั่นดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ทางแอสตันวิลล่าไม่ต้องการที่จะทำให้มันเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมตลอด 5 นัดหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการนั้น อูไน เอมิรีจึงตัดสินใจไม่ส่งเขาลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 3 เกมหลังสุดยิ่งแล้วใหญ่ เมื่อเขาถูกตัดชื่อทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริง และไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง อย่างไรก็ตามล่าสุดทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่า แม้สัญญายืมตัวดังกล่าวข้างต้นที่ทางลิเวอร์พูลของเราได้ทำเอาไว้กับทางแอสตันวิลล่านั้นค่อนข้างที่จะมีความรัดกุม เพราะมันมีการใส่เงื่อนไขพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะได้รับส่วนแบ่งค่าตัว หากพวกเขามีการขายตัวของทางเอลเลียตต่อไปในอนาคตข้างหน้า หรือแม้กระทั่งเงื่อนไขในการซื้อตัวนักเตะกลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราในอนาคตด้วย อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่ทีมของเราคาดไม่ถึงก็คือ การที่ทางฝั่งของทางแอสตันวิลล่าและเอมิลี่จะมีการจับตัวของทางเอลเลียตดองยาวเช่นนี้ นั่นคือสิ่งที่ทีมของเราไม่เคยประเมินมาก่อน นั่นทำให้มันเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่ามันจึงไม่มีการใส่เงื่อนไขที่จะเรียกตัวเขากลับมาร่วมทีมก่อนกำหนด หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ขึ้น อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้เป็นการปิดตายโอกาสที่ตัวของทางเอลเลียตจะย้ายกลับมาอยู่ทีมของเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ หากแต่ว่ามันจะต้องมีการประชุมหารือกัน 3 ฝ่าย ระหว่างทางสโมสรของเรากับทางแอสตันวิลล่าและตัวแทนของทางเอลเลียตซึ่งหากทั้ง 3 ฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน มันก็สามารถที่จะยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดได้ แต่อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันไม่มีเงื่อนไขที่เราสามารถจะไปบีบบังคับกับทางฝั่งของทางแอสตันวิลล่าได้นั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง หลังจากความปราชัยแบบยับเยินต่อทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้3-0 มันก็ทำให้ตัวของทางสล็อตนำทีมของเราปราชัยไปถึง 7 จาก 10 เกมหลังสุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดนับตั้งแต่ที่เขาย้ายเข้ามากลุ่มบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเราเลยก็ว่าได้ ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางแมทธิวเลเทสซีเย อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษ และของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมีการฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่า บางทีในตอนนี้ตัวของทางสล็อตกำลังยืนอยู่บนเส้นด้าย และมันมีโอกาสที่เขาอาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ ผมคิดว่าในตอนนี้มันมีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนที่ไม่พอใจอย่างมาก และเริ่มจะชี้นิ้วไปที่ตัวของทางผู้จัดการทีมแล้วนะ เลเทสซีเยกล่าว พวกเขามองย้อนกลับไปในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยทีมของทางเยอร์เกนคล็อปแล้วคุณลองทำอะไรจริงๆเองดูบ้างไหมล่ะ เมื่อแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามแบบนั้น มันก็แบบโอเค มันดูโหดเหมือนกันนะ เพราะอันที่จริงแล้วสล็อตพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แต่ในอีกไม่กี่เดือนต่อมา เราก็เคยเห็นสถานการณ์แบบเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นกันมาแล้วกับทางเลสเตอร์ซิตี้ ในตอนนั้นเคลาดิโอ รานิเอรีเองก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ ผมคิดว่าพวกเขาก็มีการปลดเขาทิ้งนะ และผมจำไม่ได้หลังจากผ่านการแข่งขันไปเพียงแค่ไม่กี่เดือนในฤดูกาลใหม่ มันบ้าบอมากๆเลยนะ ที่คุณได้เห็นว่าฟุตบอลมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วขนาดไหนกัน คุณไม่มีเวลามากมายสำหรับช่วงที่ทีมฟอร์มตก ดังนั้นใช่เลยสำหรับทางสล็อตแล้ว เขาคงจะต้องรีบหาทางทำผลการแข่งขันให้ดีขึ้นโดยเร็วที่สุด หาไม่แล้วเขาอาจจะถูกกดดันให้ต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งในอีกไม่นานนี้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตจากมุมมองของคนภายนอกกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูอัตราต่อรองที่เรียกได้ว่า ตัวของเขาเองก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งลำดับต้นๆที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้เห็นทางสควอก้าหนึ่งในสื่อชื่อดังมีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าอาร์เนอร์สล็อตมีโอกาสที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของทางลิเวอร์พูลก่อนวันที่ 1 มกราคมประจำปี 2026 นี้ แล้วเมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่า พวกเขาก็มีการอ้างอิงตัวเลขจากบ่อนลับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษ ที่ก่อนหน้านี้อยู่ดีๆ ก็มีการปรับลดอัตราต่อรองลงมาอย่างมีนัยสำคัญ จากการที่ตัวของทางสล็อตนั้นอาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งแบบเรียกได้ว่าสายฟ้าแลบกันเลยทีเดียว ทั้งๆที่ตอนเริ่มต้นฤดูกาลนั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยนะ ในช่วงนี้ของฤดูกาลว่าอาร์เนอร์สล็อตผู้พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ได้อย่างยอดเยี่ยม และเปิดฤดูกาลใหม่ด้วยการคว้าชัยชนะรวดถึง 5 นัดในเกมลีก แต่ในตอนนี้เขาเองต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันอย่างหนัก หลังจากฟอร์มตกแพ้ไปถึง 5 จาก 6 เกมหลังในพรีเมียร์ลีก รวมถึงความพ่ายแพ้ต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหมดรูป 3 ประตูต่อ 0 สควอก้าระบุ ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลรั้งอยู่ในอันดับที่ 8 ของตาราง ตามหลังอาร์เซนอลซึ่งเป็นจ่าฝูงถึง 8 แต้ม และบ่อนลับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษ ก็ปรับลดอัตราโอกาสการคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลไกลจนเป็นเลข 2 หลักเข้าให้แล้ว ด้วยการที่บรรดานักเตะใหม่ย้ายทีมเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ ก็ยังไม่สามารถที่จะรีดเร้นผลงานออกมาได้ สล็อตจึงถูกปรับอัตราต่อรองจากการที่เขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง จากเดิมที่เคยอยู่ถึงแทง1จ่าย 16 ไม่รวมทุน แต่ในตอนนี้มันถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่แทง1จ่าย 7 ไม่รวมทุนแล้ว กับการที่เขาอาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งก่อนช่วงวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็พูดถึงมุมมองโอกาสการปลดทางสล็อตออกจากตำแหน่งในช่วงไม่กี่เดือนนับจากนี้ไป คราวนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่า แล้วคนที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นมาทดแทนเขา หากเกิดสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นนั้น มันจะมีใครกันบ้าง เมื่อทางลิเวอร์พูลเวิลด์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้แม้ชื่อที่ทางแฟนบอลหลายคนอยากจะเห็นมากที่สุด อาจจะเป็นในรายของทางเยอร์เกนคล็อปหรือบางก็พูดถึงตัวของทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรา แต่คนที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นม้ามืดขึ้นมามีอยู่ 3 รายชื่อด้วยกันที่น่าสนใจ คนแรกก็คือในรายของทางซินาดีนซีดาน หลังจากเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จมาแล้วกับการคว้าแชมป์ถึง 11 รายการในฐานะกุนซือของทางเรอัลมาดริดแถมในตอนนี้เจ้าตัวก็ยังว่างงานอยู่ด้วย และเมื่อวันก่อนเองเขาก็เพิ่งจะกลับมามีข่าวพัวพันกับทีมของเราอีกครั้งหนึ่ง คนที่ 2 ตามลิสต์ของทางลิเวอร์พูลเวิลด์ก็คือตัวของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเขานำทีมผงาดคว้าแชมป์ FA คัพในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แล้วยังมาได้แชมป์ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ตอนช่วงต้นซีซั่นนี้อีกด้วย เรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ประหัตประหารทางสล็อตแทบจะทุกครั้งที่พวกเขามีโอกาสได้มาเผชิญหน้ากัน คนสุดท้ายหรือในลำดับที่ 3 ก็คือทางอันโดนี อีราโอราผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของตัวบอร์นมัธและเขาเองก็มีความสัมพันธ์อันดีกับตัวของทางริชาร์ดอิลชผู้อำนวยการคนปัจจุบันของเรานั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ